โพดครับ ปลูกเองครับ ฟักฟักฟักอันฟักใหญ่นะครับ อันฟักน้อย เพราะว่าการปลูกนะครับอันปลูกห่างจะฝักใหญ่ ถ้าเกิดเราปลูกที่หรือว่าปลูกชิดกันนะครับ การเจริญเติบโตของเขาจะบ่ดีครับ ก็จะได้ฝักเล็กๆนะครับ ฝักที่ใหญ่ๆแบบนี้ก็คือปลูกห่างๆนะครับ ปลูก ปลูกเว้นระยะประมาณห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนนะครับ ก็จะมีฝักเล็กพอผมปลูกพื้นที่มันหน่อยนะครับ ก็ต้องปลูกชิดๆกันนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งนะครับก็สวยนะครับ ฝักก็สวยดี ข้าวโพดข้าวโพดก่ำนะครับบ้านเฮาเอิ้นข้าวโพดก่ำข้าวโพดแหล่ข้าวโพดม่วงนะครับ สาลี่บางคนเอิ้นสาลี่นะครับ รสหวานรับประทานง่ายนะครับ อันนี้ฝักใหญ่ครับคือว่าเม็ดจะเต็มนะครับ เพราะว่าที่มันสวยก็เพราะว่าคนหน้าตาดีปลูกนะครับ มันก็เลยสวยเหมือนคนนะครับอีอีฟักเล็กกับฟักเล็กกับมีเม็ดเต็มนะครับสวยงามครับ ครับปอกเสร็จแล้วครับ ฟักนี่กลายพันธุ์สีขาวนะครับ ฟักอื่นกับสีม่วงโอ้แปลกดีขึ้นกันครับครับ ใช้เวลาปลูกแค่ไม่กี่เดือนครับก็ได้กินแล้ว ลงไปทำคำตอบครับ